สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC JK เกษตรฟาร์มนะครับ ทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมผลงาน KF68 นะครับ ตัวนี้ที่ช่วยทำคลอดนะครับ มาดูซิว่า หลังการกินนมได้1อาทิตย์นี้ จะเป็นแบบไหนนะครับ อ้วนไหมนี่ สมบูรณ์แข็งแรงดี นะครับตัวนี้ได้ เป็นเพศเมีย ดูแข้งขาโครงสร้าง แข้งขาโครงสร้างที่ใหญ่นะครับ เป็นสีที่ดีด้วยครับตัวนี้ครับ KF68 ดู อายุ1อาทิตย์นะครับ นี่ แข้งขาข้อเท้านะครับโครงสร้าง ชีทค่อนข้างที่จะกระชับดีนะครับเกิดจากแม่ น้ำนมดีมากครับแม่ครับ แม่ตัวนี้ก็จ่ายลูกตัวเมีย3ตัวรวดเลยนะครับตัวนี้ นี่ ก็ติดตามเรื่อยๆครับว่าลูกวัวตัวนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ดูครับ โครงสร้าง เส้นหลังนะครับนี่ ถือว่าท่านใดที่มี ลูก KF68 ก็ลงมาที่ใต้คลิปได้ครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับให้กับสายพัฒนานะครับ ดูเพื่อชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับแม่ก็สวยด้วยครับตัวนี้แม่ก็ หนาโครงสร้างก็ดีด้วยครับจ่ายลูกค่อนข้างที่จะดี แข็งแรงครับ แรงมากอ้วนเร็วมากตัวนี้ ชมเพื่อเป็นแนวทางครับว่า KF68 นี่ก็มีลูก มีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองครับในชั่วโมงนี้นะครับก็เป็นชั่วโมงฮอตของเขานะครับ นี่ถ้าท่านใดที่อยากได้โครงสร้างกระดูก นะครับก็ เลือกใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ นี่ ดูนี่ยืนเทียบแม่ครับ นี่ อายุ1อาทิตย์นะครับนี่ จากแม่ไซส์สูง100ประมาณ40นะครับ สวยงามครับตัวนี้ได้เป็นเพศเมียไว้ต่อยอดนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ